What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมาเปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ และนี่ก็คือ part ที่ สอง นะครับ เป็นครึ่งหลังแล้วเนาะ เดือนนี้นะครับจะมีวันสำคัญอยู่ หนึ่ง วันนะครับ นั่นก็คือ Air Max Day นะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมของทุกปีนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยจะมี Air Max ออกอยู่หลายรุ่นมากนะครับ แต่ทั้งหมดจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อย่างที่บอกทุกคลิปในปฏิทินรองเท้านะครับ วันจัดจำหน่ายในไทยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ เพราะว่าผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ เรามาเริ่มกันที่ปฏิทินวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ วันนี้จะมี Nike Dunk Low ออกจำนวน สอง คู่นะครับ ไม่ใช่ดิ โมเดล Dunk Low นะครับ สอง สีนะ สีแรกจะเป็น Orange Blaze นะครับ คู่นี้คู่สีของมันจะเป็นส้มขาวนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็น Varsity Royal นะครับ คู่นี้จะเป็นน้ำเงินขาวนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยกระแส Dunk Low เนี่ยมาแรงมากๆนะครับ เป็นที่จับตามองของเหล่าสาวก sneaker นะครับ และแน่นอนครับทั้งปีนี้ทาง Nike ก็จะ push ตัวโมเดล Dunk Low ออกมา colorway หลาย ๆ แบบนะครับ ทุกคนที่เป็นแฟน Dunk Low นะครับต้องได้เห็นอีกหลายคู่มาก ๆ นะครับ และ สอง สีนี้ยังไงก็ขายหมดนะครับโซเอาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเลือกนะครับ ระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยผมจะเลือกสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าสีน้ำเงินแต่งตัวได้ง่ายกว่านะครับ อาจจะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดขาวนะครับ แค่นี้ก็ match up ได้แล้วนะครับผมไปต่อที่วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ วันนี้จะมี Nike LeBron สิบเจ็ด College Navy นะครับ คู่นี้นะครับโมเดล LeBron สิบเจ็ด LeBron สิบเจ็ด นะครับ เคยรีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับ แต่คู่นี้ Colorway College Navy มาในสีน้ำเงินนะครับ ตัดด้วยเชือกสีขาวนะครับ แล้วก็มี sole ที่เป็น gum นะครับ สีน้ำตาลอ่อนเนาะ จุดเด่นของมันอยู่ที่ Nike Wheel นะครับ โลโก้ Nike ที่ปัดกันเป็นวงกลมนะครับ อยู่กลางรองเท้า คู่นี้ก็ performance ก็ทรงพลังอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่หารองเท้าบาสไปเล่นกันอยู่ คู่นี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ และในวันเดียวกันนะครับ มีรองเท้าบาสออกอีก สาม คู่นะครับ และคู่สีของมันเนี่ยขาวดำ Oreo คล้ายกันหมดเลยนะครับ มาดูกันที่คู่นี้เลยนะครับผม พี จี สี่ Oreo นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นรองเท้าบาสของ Paul George นะครับผม colorway ของมันก็เป็นขาวดำง่ายๆมินิมอลนะครับ ถ้าเกิดใครชอบรองเท้าขาวดำเนี่ยคู่นี้ก็น่าสนใจครับ คู่ต่อไปนะครับเป็น Kyrie หก Oreo นะครับ simple มากนะครับ รองเท้าขาว swoosh ดำพื้นดำเนาะ รองเท้า Kyrie หกเนี่ยจากที่ดูรีวิวมานะครับ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับนักบาสที่เล่นสาย speed วิ่ง sprint crossover อะไรแบบนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นนักบาสที่เป็นสาย speed นะครับ sprint หลอกคู่ต่อสู้นะครับ ก็เหมาะกับคู่นี้มากๆนะครับ และคู่สุดท้ายในวันนี้นะก็คือตัว Nike Zoom Freak วัน Oreo นะครับ คู่นี้ก็เป็น Nike Swoosh กลับด้านไว้ข้างหลังนะครับ เป็นรองเท้าบาสที่ค่อนข้างจะ all around นะครับ จะเล่นเร็วเล่นช้า Post up หรือว่า shoot เล่นวงนอกวงในนะคู่นี้ก็เป็นแบบรอบด้านมากๆนะถ้าเกิดใครไม่รู้จะซื้อรองเท้าบาสอะไรก็คู่นี้นะครับ Zoom Freak วัน เดินทางกันไปต่อนะครับ วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ วันนี้จะมีตัว Nike Air Jordan วัน Mid ใน Collection Fearless นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Blue the Great นะครับ Colorway คู่นี้เนี่ยเป็น Multi Color นะครับ มีทั้งสีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม สีเขียวนะครับ และข้างหลังจะมีโลโก้ Blue the Great นะคู่นี้เนี่ยจากที่ผมดูในรูปเนี่ยวัสดุของมันค่อนข้างจะหลายแบบนะ มีทั้งสักหลาก มีทั้งหนังกลับนะครับ น่าสนใจมากครับ อยากเห็นของจริงนะครับ สวยแน่ ๆ เลย ใครเป็นแฟน Air Jordan วัน Model Mid นะครับ ลองดูคู่นี้นะครับ กดกันให้ทันนะครับ ต่อมาวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ วันนี้จะมีงาน collaboration นะครับ ระหว่าง Nike กับ Undefeated นะครับ ในโมเดล Air Max เก้าสิบ สีดำนะ คู่นี้ดูแรกๆเนี่ยดูธรรมดามากเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ย material นะครับ วัสดุของ Air Max เก้าสิบ เนี่ยถูกถอดออกไปแล้วก็ replace นะครับ เป็นการ redesign นะครับ ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังกลับ เป็นผ้า เป็นหนังมีลวดลายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัว sole เนี่ยเป็นสี icy นะครับ สีขาวเนาะ โห น่าสนใจมากนะ คู่นี้ก็ต้องขายหมดแน่นอนครับ แต่ก็คงไม่เข้าไทยนะ เพราะคงจะหายากนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครอยากได้คู่นี้ และในวันเดียวกันนะครับ วันที่ สิบเก้า เนี่ยจะมี Nike Air Max City Pack นะครับ มีตัว London กับ Amsterdam นะครับ เรามาดูกันที่ตัว London ก่อนนะครับ Colorway ของคู่ Air Max วัน London เนี่ย คู่นี้จะเป็นการไล่สีนะครับ จากสีอ่อนไปสีเข้มนะครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็นสีเทาอ่าสีขาว สีเทา แล้วก็สีเทาเข้ม แล้วไปถึงด้านหลังเป็นสีดำนะครับ คู่นี้ก็ดูค่อนข้าง clean นะครับ เหมาะกับคนที่ชอบสายมินิมอลนะ ส่วนคู่อัมสเตอร์ดัมนะครับ จะใช้การไล่สีเหมือนกันนะครับ จะออกไปทางสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ก็เริ่มมาจากสีเทา น้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้ว swoosh ก็เป็นสีดำ มีตัวกากบาท สาม อันอยู่ตรงหน้าเท้าด้วยนะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ ใครที่ชอบ Nike Air Max วันนะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ กระโดดข้ามไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาครับ วันนี้จะมีรองเท้าออกอยู่ สอง คู่นะครับ ก็จะเป็นคู่เด่นๆเหมือนกันนะ เริ่มต้นกันที่ Air Jordan สี่ Neon นะครับ คู่นี้ Colorway เนี่ย ได้ Inspiration มาจาก Air Max เก้าสิบห้า Neon นะครับ คู่นี้ใครเป็นแฟนคู่สีแบบดำเขียวเนี่ย ต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ และคู่นี้เป็นโมเดล Air Jordan สี่ นะครับ เป็นโมเดลที่ Collector นักสะสมรองเท้านะครับ ให้ความสนใจนะ คู่นี้ก็เป็นคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสวยนะเนี่ยดำเขียว ใส่ง่ายนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า และในวันเดียวกันนะครับ ก็จะมีรองเท้าลูกพี่เราอีกแล้วนะครับ Adidas Yeezy Boost สามห้าศูนย์ วี สอง ใน Colorway Cinder นะครับ Yeezy คู่นี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดเข้าไทยเนี่ยก็จะเป็นกระแสอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็น Yeezy สีดำนะครับ ผมดูจาก upper นะครับ upper ดำ ล็อก sock liner ดำ เชือกดำ pull tab ดำนะครับ แต่ตัว sole เนี่ยจะเป็นออกไปทางสีเทาด้านนะครับ แล้วก็ outsole จะเป็นออกไปทางกำนะครับ ผมสีน้ำตาลอ่อนนะ คู่นี้ก็เป็นรองเท้าเรียบๆนะครับ แล้วก็ใส่ง่ายนะครับ ผมว่ายังไงเป็น Yeezy ก็ต้องโซเอานะครับ ขายหมดแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครจะกดใครจะไปต่อแถวก็ขอให้โชคดีละกันนะ กระโดดปฏิทินข้ามไปวันที่ ยี่สิบห้า มีนาเลยนะครับ วันนี้จะมี Yeezy สาม สามแปดศูนย์ Mist นะครับผมอย่างที่ทราบกันนะครับว่า Yeezy สามแปดศูนย์ ไม่ได้วางจำหน่ายในไทยนะครับ ไม่มีการทำตลาดในไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ช่องผมอยากได้มารีวิวมาก ๆ เลยเนี่ย ไอตัว Yeezy สามแปดศูนย์ เนี่ยที่เขาบอกว่ามันใส่สบายกว่า Yeezy สามห้าศูนย์ อีกนะครับ คู่นี้นะครับ Colorway Mist นะครับแปลกมากนะครับ ออกไปทาง Earth Tone นะ Upper ของมันเนี่ยจะดูแบบหินดูดินดูทรายมากเลยนะครับ แล้วก็มีตรงกลางเนี่ยเหมือนเป็นสีน้ำตาลส้มๆนะครับ เชือกที่ให้มาเป็นเชือกสีน้ำตาลอ่อน และจุดเด่นของตัว สามแปดศูนย์ เนี่ย midsole ของมันจะค่อนข้าง ใหญ่นะครับ แล้วก็ลาดขึ้นไปอย่างเงี้ย support เท้าได้ดีนะครับ วันหนึ่งผมสัญญาถ้าหาได้จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมและก็มาถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ วันนี้ก็คือ Air Max Day นะครับ ก็จะมี Air Max ออกอยู่หลาย ๆ รุ่นนะครับ ผมมาดูที่พระเอกของเราเลยนะ Nike Air Max สองพันเก้าสิบ นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Nike โมเดลโฉมใหม่นะครับ Major Change ไม่เคยเห็นในโลกนี้มาก่อนนะครับ คู่นี้ดีไซน์ค่อนข้างจะล้ำค่อนข้างจะอวกาศมากนะครับ แล้วก็เข้าไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Air Max อยู่แล้วนะครับ คู่นี้น่าโดนมาก ๆ นะครับ ผมเองก็อยากจะได้มารีวิวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สี โอ จี นะครับ น่าจะหมดช็อปแน่นอนนะครับผมผมได้ยินว่าจะเข้า Carnival นะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปดูของจริงหรืออยากจะไปซื้อก็แนะนำ Carnival นะครับผมวันที่ ยี่สิบหก นะ Air Max Day และในวันเดียวกันนะครับ Air Max Day ของเราเนี่ยจะมีตัวงาน collaboration อีกแล้วนะครับ ระหว่าง Undefeated Nike Max เก้าสิบ นะครับ คู่นี้ก็จะคล้ายๆกับคู่ที่ผมบอกข้างต้นนะ แต่คู่นี้เนี่ย colorway ของมันเนี่ย คู่สีของมันจะค่อนข้างฉูดฉาดนะครับ น้ำเงินชมพูเชือกนีออนเขียวนะครับ แล้วก็ดูตัว swoosh ดีๆนะครับ เป็น swoosh แบบเหมือนเป็นผ้ามาแปะอยู่ข้างนอกนะครับ สวยงามมากนะครับ ออกแนวแบบ deconstruction เหมือน off white เลยและในวันเดียวกันนะครับ มี Nike Air Max เก้าสิบ นะครับ ออกอีกคู่หนึ่งนะครับ ในรุ่นที่ชื่อว่า Reverse Duck Camo นะครับ คู่นี้ก็ใช้ลวดลาย camo ลายทหารนะครับ ตัดกับ upper ที่เป็นสีแดงนะครับ คู่นี้สวยงามมากๆนะ ใครที่เป็นแฟนลายทหาร camo เนี่ย คู่นี้น่าเก็บครับ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยคือแบบดีเดย์มากๆเลยครับ เดือดมากๆนะครับสำหรับ Air Max Day สำหรับแบรนด์ Nike เอง โอ้โห ปล่อยแบบปล่อยของอะ่ะเออ แต่ก็จะมีรองเท้าอีกคู่นึงครับที่ออกในวันนี้ก็คือตัว Fear of God Essential นะครับทำกับ Converse ในโมเดล Chuck เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นงาน collaboration ระหว่าง Converse กับ Fear of God นะ เป็นแบรนด์ที่แบบฮอตฮิตสำหรับคนชอบแต่งตัวเนาะ Fear of God นะ และโมเดลจะเป็นโมเดล Chuck เจ็ดสิบ เป็นโมเดล High นะครับ เป็นรองเท้าหุ้มข้อเนาะ คู่สีที่ให้มานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวครีมนะครับผมเชือกที่ให้มาก็เป็นสีครีมนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นนิดนึงก็คือแบบเชือกสามารถอ้อมไปผูกข้างหลังได้ เออ เจ๋งดี ดูออกแบบ simple simple นะ แต่ผมส่วนตัวเองชอบนะชอบ โอเค พูดเยอะจนเจ็บคอนะครับผมเรามาปิดปฏิทินประจำเดือนมีนาคมด้วยวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ วันนี้ก็จะมีโมเดล Air Jordan ห้า นะครับ ใน Colorway ที่มีชื่อว่า Fire Red นะครับคู่นี้เป็นโมเดล Air Jordan ห้า นะครับ ที่ Off-White เนี่ยเพิ่งไปทำกันมาเองนะครับ แล้วเขาก็ออกคู่สีนี้ออกมานะครับ Fire Red นะครับ Colorway นะครับ สีที่ให้มาในคู่นี้เนี่ย upper ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับผมแต่เขาจะไปเล่นลวดลายกันที่ sock liner นะครับลิ้นรองเท้าแล้วก็ sole นะครับ sole ก็จะมีสีดำนะครับแล้วก็จะมีรูปที่เป็นแฉกๆๆเนี่ยสีแดงแล้วก็พื้นเอาโซเป็น icy blue นะครับคู่นี้ค่อนข้างจะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมและนั่นก็คือปฏิทินรองเท้าประจำเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ครึ่งหลังนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปปฏิทินรองเท้านะครับ ก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำปฏิทินรองเท้าเดือนถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ลงไปข้างล่างนะครับ ว่าชอบรองเท้าคู่ไหนครับในปฏิทินรองเท้าตอนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ sneaker streetwear แล้วก็ไลฟ์สไตล์อื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ Peace out.